ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงบ่ายวันนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้อะไรยังไง 1 FC หมอนทองได้โพสต์ข้อความเสนอไอเดียจัดแมตช์หยุดโลกทีมชาติไทยU17 ปีปะทะกับหมอนทองวิทยานะเมื่องานนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมีเดียทันทีหลังหมอนทองวิทยาได้สร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการฟุตบอลนักเรียนไทยจากผลงานในการคว้ารองแชมป์ฟุตบอลนักเรียน 7 คนรายการแชมป์กีฬา 7 HD 2025 เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของโรงเรียนหมอนทองวิทยาภายใต้การคุมทัพของอาจารย์สกลเคร่งประเสริฐนำทัพมาโดยวินเตนย่าแห่งบางน้ำเปรี้ยวหรือว่าเตวรากรช่างเขียนดีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์โดยเฉพาะบรรยากาศในเกมรอบชิงชนะเลิศที่สนามสุพัชราไสยซึ่งก็มีแฟนบอลที่หลั่งไหลเข้ามาชมเกมอย่างล้นหลามจนเกิดภาพสนามแตกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในฟุตบอลนักเรียน 7 คนกระแสความนิยมดังกล่าวทำให้หมอนทองวิทยานั้นกลายเป็นทีมฟีเวอร์อย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อหนึ่งในแฟนคลับหมอนทองเสนอแนวความคิดให้จัดแมตช์พิเศษระหว่างทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีพบกับพนักของทีมหมอนทองวิทยาเพื่อจะพิสูจน์ฝีเท้าแบบตรงไปตรงมาโพสต์ข้อความเองก็ระบุนะว่าถ้าเกิดขึ้นจริงนี่คือคู่หูหยุดโลกของแท้อะไรก็ว่าได้จะได้เลิกเถียงกันสักทีระหว่างเด็กที่ถูกเรียกติดทีมชาติกับเด็กหนอนหมอนทองที่หลายคนเรียกว่าบอลอบต.ทีมชาติเด็กเส้นใช้เงินความสามารถหมอนทองบอลกระแสบอลเดินสายบอลอบต.เอาให้หายคาใจเลยไหมว่าใครจะแน่กว่ากันต่อให้ผลออกมาจะเป็นยังไงอย่างน้อยก็เป็นการปลุกกระแสแฟนบอลไทยดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะซึ่งแนวความคิดดังกล่าวก็จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์โดยมีทั้งฝ่ายที่มองว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหลังมีบางความเห็นตั้งคำถามถึงระบบการคัดเลือกนักเตะทีมชาติโดยเปรียบเทียบกับผลงานหมอนทองวิทยาที่กำลังมาแรงประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาก็พูดถึงควบคู่กันคือการที่นักเตะหมอนทองวิทยาหลายรายซึ่งกำลังตกเป็นที่จับตามองทำไมไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยระดับเยาวชนมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นวิเตนย่าวรากรช่างเขียนดีมิดฟิลด์หมายเลข6เจ้านาวเจษฎารังการวมถึงผู้เล่นรายอื่นๆภายในทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้จับมาไฟกันเลยนะฮะ เป็นคู่บอลหยุดโลกจริงๆครับของไทยของเราไม่แน่จะเป็นการเรียกกระแสแฟนบอลกลับขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ก็ฝากส่งสารนี้ไปถึงมาดามแป้งโดนพันล่ำซำในครั้งนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับได้แล้ว2ทีมแรกทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศU23 ปีชิงแชมป์เอเชียเมื่องานนี้การแข่งขันฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อวันที่ 16 มกราคม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ 2 ทีมแรกที่ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ได้แก่ทีมชาติญี่ปุ่น U23 ปี และก็ทีมชาติเวียดนามชุด U23 ปี หลังทั้ง 2 ทีมผ่านฝ่าด่านเกมสุดโหดเข้ามาได้สำเร็จในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้เรียกว่างานนี้เริ่มที่คู่ของทีมชาติญี่ปุ่นชุด U23 ปี พบกับจอร์แดนชุด U23 ปี เกมนี้ขุนพลซามูไรบลูต้องลุ้นอย่างหนักหลังจากที่ถูกจอร์แดนยิงขึ้นนำไปก่อน ครึ่งแรกจากประตูของอาลีอาไซเซ นาที 30 ก่อนที่ญี่ปุ่นจะฮึดสู้ในครึ่งหลังและตามตีเสมอได้จากซูซูเกะ ฟูรุยะ นาทีที่ 50 จบ 90 นาทีทั้งสองทีมเสมอกันไป 1-1 และไม่สามารถทำประตูเพิ่มเกมได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 120 นาทีทำให้ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งก็เป็นญี่ปุ่นที่เล่นได้อย่างแน่นอนกว่า เอาชนะไปได้ 4-2 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้สำเร็จ ส่วนอีกคู่หนึ่งถือว่าเป็นเกมช็อกของทัวร์นาเมนต์นี้ เมื่อทีมชาติเวียดนาม U23 ปีตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียน พลิกล็อกเอาชนะทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ไปอย่างดุเดือด 3-2 หลังต่อเวลาพิเศษเกมนี้แข่งขันกันที่สนามปรินซ์อับดุลรอ โดยเวียดนามภายใต้การคุมทีมของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้เปิดเกมอย่างยอดเยี่ยม ยิงขึ้นนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 38 แต่ว่า UAE ตามตีเสมอได้นาทีที่ 42 ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันไป 1-1 ครึ่งหลังนาทีที่ 62 เวียดนามยิงขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ทว่ามาโดน UAE ไล่ตามตีเสมอเป็น 2-2 ในนาทีที่ 68 ส่งผลให้ 90 นาทีต้องดวลต่อเวลาพิเศษออกไป ก่อนที่นาทีที่ 101 เวียดนามจะมาได้ประตูชัยยิงขึ้นนำเป็น 3-2 และรักษาสกอร์ในครั้งนี้ไว้จนจบเกม ชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามU23 ปีจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เข้าสู่เส้นทางรอบรองชนะเลิศฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ ขณะที่ UAE ต้องยุติเส้นทางไว้เพียงแค่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งสรุปสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ รอบรองชนะเลิศ U23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2026 ได้ 2 ทีมแรกแล้ว คือญี่ปุ่นกับเวียดนาม โดยยังต้องติดตามกันอีก 2 ทีมที่เหลืออยู่ จากโปรแกรมการแข่งขันต่อไปอย่างใกล้ชิด เป็นว่างานนี้นะผม พวกเขาทั้ง 2 ทีมนั้นไม่ธรรมดาจริงนะฮะ ญี่ปุ่นกับเวียดนาม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียน หลังเห็นทีมชาติเวียดนามชุดU23 ปี โค่นทางด้านของฝั่ง UAE ทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์เอเชียนะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งทำเอาช็อกนะฮะโค่นเอาชนะทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมแกร่งจากตะวันออกกลางไปอย่างน่าสุดจะเหลือเชื่อ 3-2 โดยเกมดังกล่าวเวียดนามขึ้นนำถึง 3 ครั้ง 3 คราส่งผลให้ทางด้านของฝั่งทีมชาติเวียดนามU23 ปีหนึ่งเดียวทีมตัวแทนของอาเซียน ทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จในการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC U23 ปีอาเซียนคัพ 2026 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นทีมชาติเวียดนามโค่น UAE ทะลุเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศ U23 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าการชนะ UAE ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องขอคารวะหัวใจนักสู้ของเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเกมนี้พิสูจน์แล้วว่าทีมจากอาเซียนสามารถสู้ทีมจากตะวันออกกลางในระดับสูงได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาคิมซังซิกเปลี่ยนแปลงทีมเวียดนามได้อย่างไม่น่าเชื่อคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเล่นด้วยความกล้าและความเชื่อมั่นไม่ยอมแพ้เลยจริงๆคอมเมนต์ต่อมาสภาพจิตใจของยอดเยี่ยมมากเลยนะยิงได้ถึง3ประตูกับ UAE แทบจะไม่น่าเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อมาชัยชนะนัดนี้มอบความหวังให้กับแฟนบอลอาเซียนทุกคนคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเองได้แสดงให้เห็นแล้ววินัยและก็ทีมเวิร์กสามารถโค่นทีมใหญ่ได้คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลอาเซียนกำลังยกระดับและเวียดนามคือทีมที่นำหน้าอยู่ในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อโค้ชและก็นักเตะกับความสำเร็จในครั้งหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่แสดงอาการกลัวต่อ UAE เลยนั่นคือสิ่งที่น่าทึ่งนะ คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ถูกจดจำไปในแฟนบอลอาเซียนไปอีกนานแสนนาน คอมเมนต์ต่อมาทีมตะวันออกกลางแข็งแกร่งก็จริงแต่เวียดนามนั้นเล่นแบบไม่มีเกรงเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาภูมิใจที่ได้เห็นทีมจากอาเซียนเข้าถึงรอบรองชนะเลิศระดับเอเชียได้ คอมเมนต์ต่อมาทีมเวียดนามชุดU23 ปีก็คือแรงบันดาลใจให้เยาวชนในอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาไม่ว่ารอบต่อไปผลจะเป็นอย่างไรเวียดนามก็ชนะใจพวกเราในครั้งนี้ไปแล้วก็เป็นว่างานนี้ถือว่าเรียกว่าความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามนะฮะยังไงก็เม้นไปในทางที่เรียกว่าเวียดนามนั้นมีอนาคตยาวไกลอย่างแน่นอนในอีกต่อจากนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรไทยเตรียมรับมือให้ดีนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงชนชนกเปิดเผยบอล7คนไม่สามารถต่อยอดไปบอล11คนได้เมื่องานนี้ชนชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาสโมสรบุรีรัมย์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฟุตบอล7คนและก็ฟุตบอล11คนโดยส่วนตัวขอเลือก11คนเพราะว่าถ้าเราต้องการวางแผนสร้างทีมไปบอลโลก11คนต้องเน้น11คนเป็นสิ่งสำคัญผอ.หนุนให้ความเห็นบอกว่าในมุมของเราที่ทำฟุตบอล11คนไม่ได้เล่นฟุตซอลเราก็ต้องยอมรับนะว่ามันต่อยอดกันไปได้ขนาดทีมผมได้แชมป์บอล7สีเมื่อปี 2024 ตอนนี้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แค่เจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปักไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ดีนะแต่ต้องใช้เวลาต้องปล่อยยืมน้องๆทุกคนนั้นเก่งอยู่แล้วบอล7คนผมมองว่ามันต่อยอดไม่ได้อย่าคิดว่าเหมือนกันถ้าเราอยากจะไปบอล11คนแต่ให้เด็กเล่น7คนมันคนไม่ make sense ไหม ต้องเข้าใจนะว่ามันเหมือนเอานักฟุตซอลมาเล่นฟุตบอลแต่ยอมรับนะว่าบอล7คนได้ฐานคนดูเยอะก็จริงคนดูสนุกที่ได้เห็นการยิงประตูกันตลอดเวลานักฟุตบอลก็สนุกได้เลี้ยงหลบกินตัวคู่ต่อสู้ผมเข้าใจทำไมทุกคนถึงอยากจัดบอล7คนเพราะว่างบการจัดการนั้นมันน้อยกว่า11คนอย่างที่อเมริกาเขาก็มีบอล7คนนักฟุตบอลหญิงทีมชาติเขาก็เล่นด้วยแต่ถ้าผมถามผมว่ามีรายการแข่งบอล7คนและก็บอล11คนพร้อมกันผมขอเลือกที่จะส่งลงแข่งขัน11คนก่อนเพราะเป้าหมายแรกของฟุตบอลบุรีรัมย์ก็คือการดันนักเตะขึ้นสู่ชุดใหญ่เป้าหมายที่2ก็คือการคว้าแชมป์และเป้าหมายที่3ก็คือการ entertain คนดูในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันชนชนกได้กล่าวเปิดเผยทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ